สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ทางโรงเรียนอนุบาลสร้างคอม จะนำพาทุกท่านเข้ารับชมกิจกรรม เท่ากันไม่เท่ากัน ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา กิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับชมได้เลยค่ะ กิจกรรม เท่ากันไม่เท่ากัน จุดประสงค์ของกิจกรรม หนึ่ง นักเรียนสามารถเปรียบเทียบความเท่ากันไม่เท่ากันได้ สอง นักเรียนสามารถหาผลรวมของข้อมูลได้ สาม นักเรียนสามารถหารูปแบบทางคณิตศาสตร์ได้ สี่ นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมและยอมรับความคิดเห็นของกลุ่ม วัสดุอุปกรณ์ บล็อกไม้ ตัวต่อ บัตรตัวเลข ขั้นตอนการทำกิจกรรม ครูแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละ สามถึงห้า คน ครูให้นักเรียนหยิบตัวต่อ กลุ่มละ ยี่สิบ ชิ้น นักเรียนแบ่งชุดตัวต่อออกเป็นสองชุด ชุดละ สิบ ชิ้น และต่อขึ้นตามความสนใจของนักเรียน นักเรียนสุ่มหยิบบล็อกตัวเลขชุดละหนึ่งชิ้น จากนั้นนำค่าตัวเลขที่อยู่ด้านบนมาบวกกัน ทำซ้ำห้ารอบ โดยเวียนเป็นกลุ่ม นักเรียนช่วยกันบันทึกผลลงในแบบบันทึกกิจกรรม ครูและนักเรียนร่วมกันอภิปรายผลโดยตั้งคำถาม
กิจกรรมที่เราทำมานะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีสิ่งใดที่มันเท่ากันบ้าง จำนวนบล็อกตัวเลข อ่าถูกต้องค่ะมีกี่บล็อก ยี่สิบบล็อก อ่าแล้วสิ่งที่มันไม่เท่ากันมีอะไรบ้างคะหนึ่ง ชุดตัวเลข และสอง ผลรวมของตัวเลข โอเคถูกต้อง
นักเรียนสรุปผลการทำกิจกรรม ดังนี้
จากกิจกรรมสรุปได้ว่า ตัวเลขชุดเดียวกัน หากนำมาจัดเรียงใหม่ แบบรูปของตัวเลขจะแตกต่างกัน แต่ผลรวมจะยังเท่าเดิม
สรุปผลการจัดกิจกรรม หนึ่ง นักเรียนสามารถเปรียบเทียบความเท่ากันไม่เท่ากันได้ สอง นักเรียนสามารถหาผลรวมของข้อมูลได้ สาม นักเรียนสามารถหารูปแบบทางคณิตศาสตร์ได้ ทักษะที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ทักษะกระบวนการ นักเรียนมีทักษะการเชื่อมโยง เกิดทักษะการสื่อสาร การสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ และเกิดทักษะการคิดสร้างสรรค์ ทักษะส่วนบุคคล นักเรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์ มีการยอมรับความคิดเห็นจากกลุ่ม และเคารพการตัดสินใจของผู้อื่น ทักษะทางสังคม นักเรียนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น และช่วยเหลือผู้อื่นได้ โรงเรียนอนุบาลสร้างคอม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอเรื่องเท่ากันไม่เท่ากัน จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ขอบคุณค่ะ
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประถมศึกษา เยี่ยมจริงๆ